สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง นาทีค่อยบอกจะเลยครับ เมื่อเช้าอยู่ กรุงเทพ ตอนนี้มาอยู่ที่เมืองกาญจน์นี่สิครับ มา ดำดูธุรกิจนะสิครับนะ มาดูงาน นะสิครับ อันนี้มาเป็นนิทานนะ นิทาน ได้ข่าวว่า ป้าบานได้รับคำสั่ง มาจากอีดำเหรอ อันนี้ผมเขาว่ากันนะ เขาว่ากันว่า ป้าบานเนี่ยได้รับคำสั่งมาจาก ดำ ตาเป็ด ใช่ไหม ใช่ป่ะป้าบาน ที่ป้าบานออกมาเล่น ลาเต้เนี่ย นะครับ แล้วเขารับคำสั่งมาจาก พวกอีดำ แล้วก็พวกแอดมินหลังบ้าน แอดมินอีดำ อันนี้ผมได้ข่าวมานะครับ นะครับ แล้วก็ไอ้ปลากัดตัวหนึ่ง FC ครับ ตรงนี้ดูไม่ยากครับ ถ้าผมบอกว่าดูไม่ยาก นะครับ ดูไม่ยากเลย แผนการตรงนี้เรามองออกว่าอีดำน่าจะเป็นคนสั่งด้วยนะครับ นะ เพราะว่าอีดำช่วงนี้นะครับ ก็ค่อนข้างที่จะฟังป้าบาน เป็นอย่างมากนะครับ นะ แล้วก็ ตอนนี้ได้ข่าวมาว่าอีดำไม่พอใจเต้อย่างหนักเลย ที่ออกมาเล่นพ่อป้าบาน ออกมาด่าพ่อ ออกมาด่าครอบครัว แล้วก็โทรไปหาครอบครัว ของป้าบาน อันนี้ผมได้ข่าวมานะครับ สายข่าวรายงานมาว่านะครับ ดำไม่พอใจ ไม่พอใจ แล้วก็ ไม่สนใจ นะ ไม่สนใจ เพราะว่า เพราะว่า ลาเต้ไปด่าแม่ยาเนี่ย ด่าแม่ป้าบานเนี่ย แล้วตอนนี้ผมได้ข่าวว่าหลายคนไม่พอใจ ไม่พอใจลาเต้อย่างหนักอะ แต่ทีนี้ก็ต้องดูด้วยว่าที่ลาเต้ออกมาด่าเพราะอะไร พวกมึงอะลืมหูลืมตากันบ้าง นะครับ ที่ออกมาด่าเพราะว่า อีบานเอารูปแม่มาแฝน เอารูปลูก รูปลูกของลาเต้มาแฝน นะครับ ทางที่บานนะผิดนะ บานนะมันผิดนะ ที่ไปเอารูปแม่มันมาแฝน ไปเอารูปลูกมาแฝน อีบานนะผิด เรื่องของเรื่องอีบานนะผิดนะครับ แต่เวลาอีเต้ด่าพ่ออีบานปุ๊บ รับไม่ได้กัน นะ รับไม่ได้กันมองว่าเต้ไปเล่นเกิน นะพวก FC พลังเละหาว่าเต้ไปเล่นเกิน มันก็ต้องดูไทม์ไลน์ ต้องดูด้วยนะ ต้องดูด้วยคือเราจะทะเลาะกันไม่สมควรที่จะเอา แม่เอาลูกใครมาแฝงเอาพ่อใครมาแฝง มันดูแล้วมันไม่สมควรนะไอ้สิ มันไม่สมควร นะ ผมบอกเลย การที่ เราจะนำลูกใครมาแฝงเนี่ย มันไม่สมควรเลยนะครับ จริงๆอันนี้พูดตรงๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นผมดูทรงแล้วเรื่องเนี้ยนะอีบานนะป้าบานนะผิดนะ แต่อย่างว่านะครับไอ้พวกกลุ่ม FC พลังเละพวกนี้มันไม่ค่อยได้กินข้าวกันนะครับกินแต่หญ้ากัน นะครับกินแต่หญ้ากันไม่ค่อยได้กินข้าวกันเท่าไหร่ นะครับ เวลากินหญ้าไปเยอะพวกนี้อึนมันจะมีอาการอึน กันแล้วมึนกันทั้งที่ อีบานเนี่ยป้าบานเนี่ยเป็นคนที่เริ่มทุกอย่าง นะที่จะเล่นเต้มาตั้งแต่ทีแรกแล้วตั้งแต่ ส่งข้อมูลให้กับไอ้เป๊ปซี่ให้คางคกจะเล่นเนี่ย ตรงเนี้ยนะครับดูแค่ตรงนี้แหละทุกท่านเราดูตรงนี้พอ นะครับเราดูแค่ตรงนี้พอ นะครับไม่ต้องพูดอะไรเยอะ นะครับ เราดูแค่ตรงนี้พอว่า ไทม์ไลน์เนี่ยที่มันเกิดขึ้นที่มันเป็นที่เต้ออกมาด่าป้าบานเนี่ยออกมาด่าบานเนี่ย ต้องดูย้อนไทม์ไลน์เข้าไปว่า จุดชนวนเนี่ยมันเกิดจากใคร นะครับ ถ้าอีบานมันทำตัวเป็นกลางมันจะไม่ให้ข้อมูลตรงเนี้ย ให้กับไอ้โค้กหรือว่าไอ้เป๊ปซี่เนี่ย มาให้คางคก นะครับ บอกไม่ยุ่งก็จบแต่นี่ครับเป็นคนส่งข้อมูลให้ นะนี่คือกระบวนการที่พยายามที่จะสกัดเต้ ซึ่งเราหลายคนก็คงที่จะรู้กัน นะพอที่จะทราบกัน นะครับ เพราะฉะนั้น วันนี้นะครับนะ อีดำไม่พอใจเต้อย่างหนักนี้ผมได้ข่าวมานะ ผมได้ข่าวมาดำไม่พอใจเต้อย่างหนักเลยที่ เอาพ่อของป้าบานออกมาด่าเละเทะเลยว่าเป็นครูยังไง เป็นครูภาษาอะไรทำไมสอนลูกอย่างนั้นแล้วก็โทรไปหาพี่ชายป้าบานซึ่งป้าบานออกว่าบอกว่าไม่ใช่ครับ นะ เพราะฉะนั้นวันนี้สิครับเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับนะ เรื่องราวที่มันเกิดขึ้นเนี่ย นะครับเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นเนี่ย มันมาจาก ป้าบานทั้งนั้นเลย เต้มันก็งงดิเต้มันก็งงว่าเอ้ยกูไปทำอะไรให้วะ ทำไมต้องมาด่ากูทำไมต้องมาอะไรกูเต้มันก็งงว่ากูไปทำอะไรให้ทำไมต้องมาส่งข้อมูลให้คนมาฟ้องกูอะไรเงี้ยเพื่อที่จะล้มมันอ่ะคือนี่คือกระบวนการที่ล้มไอ้เต้นะเต้มันรู้ ตอนนี้เต้มันรู้นะครับไม่ใช่เต้ไม่รู้เต้มันรู้นะ FC เพราะฉะนั้นนะครับ น้ำขึ้นแรงมากพี่ครับ น้ำขึ้นแรงน้ำเชี่ยวไหม น้ำเชี่ยวไหมครับ เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับมันเกิดเรื่องบานปลายใหญ่โตเลยตอนนี้ บานปลายใหญ่โตเลย นะครับ อีบานเนี่ยมันแค้นไอ้เต้ ตอนนั้นไอ้เต้เนี่ยออกมาด่าทนายต่อ แล้วก็ที่ผมบอกคือสาเหตุที่เต้เนี่ย มันทำข่าวทนายต่อซึ่งมันเป็นข่าวสาธารณะใครๆเขาก็ทำกัน ใช่ป่ะ แต่อีบานกลับไม่พอใจตรงนี้ครับ เลยคิดที่จะล้ม อีเต้ และที่สำคัญคือ จะสกัดเต้ไม่ให้เข้าถึงอีดำ เพราะว่า ถ้าเต้เข้าถึงอีดำ ไออีบานก็จะมองว่าน่ากลัวอันตรายอีบานก็จะมองว่าเต้เนี่ยเป็นพวกมิจฉาชีพอะไรเงี้ยอีบานมันก็คิดไปเองนะ มันก็คิดอย่างนี้สิครับนะเรื่องมันจะถึงบานปลายอย่างนี้สิครับ ตอนนี้เรื่องบานปลายทุกอย่างเลยตอนนี้ นะครับบานปลายไปหมดเลย นะครับเพราะฉะนั้น ตอนนี้ครับสถานการณ์ตอนนี้คือ นะครับสถานการณ์ตอนนี้ นะ สถานการณ์นี้คือเต้มัน จะถูกล้ม นะแต่เต้มันไม่ได้แคร์หรอกครับ แต่เต้ไม่ได้แคร์หรอกครับนะ <coughs> นะครับ เต้มันก็ไม่ได้แคร์หรอกครับทุกคน นะครับ ก็ว่าไปให้พี่กันนะคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับนะ เดี๋ยวให้ดูนะเต้ออกมาด่าอีดำเละ นะ เดี๋ยวเต้ออกมาด่าอีดำเละเทะนะดูวิว สวยไหมครับ โอเคครับ